ปัจจุบันธุรกิจรีสอร์ทกำลังได้รับความนิยมจากผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กและขนาดกลางที่มีจำนวนห้องไม่กี่ห้อง แต่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นของตัวเอง โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้คาดการณ์เอาไว้ว่าในปี 2553 การท่องเที่ยวราชบุรีมีแนวโน้มเติบโตในอัตราสูงขึ้น โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเกือบ 1.5 ล้านคน และจะสร้างรายได้ให้จังหวัดประมาณ 1,500 ล้านบาท และรีสอร์ทที่กำลังโด่งดังเป็น Talk of the Town ในวันนี้ก็คือ La Toscana ครับ กับรีสอร์ทสไตล์อิตาลีที่ยกเอาความสวยงามของสถาปัตยกรรมแบบอิตาลีมาไว้ที่จังหวัดราชบุรีของเราครับ ถึงแม้จะเปิดบริการมาได้เพียงแค่ 9 เดือน แต่ก็มีจำนวนผู้เข้าพักสูงถึง 60% และสามารถทำรายได้มากถึงเดือนละ 1 ล้านบาทเลยทีเดียว เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันครับว่า Latoscana มีจุดเด่นที่จะมัดใจลูกค้าได้อย่างไร และวิธีในการทำธุรกิจให้ได้รายได้มากขนาดนี้ จะต้องคำนึงถึงปัจจัยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปตีแตกพร้อม ๆ กันเลยครับ
SME ตีแตกครับ โอ้โห ผู้คนเพียบเลย ขณะนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะฮะว่าผมอยู่ที่ไหน บรรยากาศขุนเขา ล้อมรอบ 360 องศากับสถาปัตยกรรมที่แปลกตาไม่เคยเห็นในเมืองไทยมาก่อนเลย ผมเดินทางมาจากกรุงเทพร่วมๆ 200 กิโล จากราชบุรีมาก็ประมาณสัก 80 กิโล มาเจอสถานที่แห่งนี้ โอ้โห งามงดงาม ที่แห่งนี้เป็นรีสอร์ทสไตล์อิตาลี แล้วก็ใช้ชื่อว่าลาทรอสคาน่าครับ เชิญเลยครับ โอ้โห งามงดงาม
ไปเร็ว
แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับคุณปัญญาครับสวัสดีครับกรรมการทุกท่านครับ
โอ้โห วันนี้บรรยากาศสดๆเลยสุดๆเลย
สวัสดีครับพี่น้องหมู่บ้านผาปก
เชิญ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 
ครับขอต้อนรับสู่ลาทอสคณะสวนผึ้งครับ
<laughs> อีกที นี่คือคุณ
ผมเอกวุฒิครับเอกวุฒิทรัพย์เจริญครับ
เอกวุฒินะฮะ แล้วเขาเป็นใครกันเยอะแยะมากมายเนี่ย น้องแพะ
อันนี้เป็นน้องแพะครับ
เอ้ยมันเป็นบรรยากาศไม่ใช่เมืองไทยเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเราทำจำลองบรรยากาศทุกอย่างให้เหมือนที่อิตาลีครับ
อ๋อ
จะเห็นว่าที่สวนผึ้งเนี่ยทุกรีสอร์ทจะมีแกะคุณปัญญาเคยเห็นเคยได้ยินข่าวไหมครับ
ครับผมครับผม
แต่พอดีที่อิตาลีไม่มีแกะอิตาลีมีแต่แพะครับเราเลยต้องเลี้ยงแพะครับ
อ๋อก็เลยเอาให้มันเหมือนที่สุด
ใช่ต้องให้เหมือนที่สุดครับ
แล้วตัวตึกนี่ก็ งามงดงามเลย
ชื่อลาทอสคาน่าเนี่ยอาจจะพูดยากนิดนึง ตอนแรกชาวบ้านเนี่ยจะจำไม่ค่อยได้ครับลาทอสคาน่าผมบอกว่าเฮ้ย เราจำว่าปลาทอดคะน้าแล้วกันแป๊บเดียวชาวบ้านจำได้หมด
ปลาทอดคะน้า
ปลาทอดคะน้า
เพราะฉะนั้นเวลาจะมาที่นี่ต่อไปมาไม่ถูกบอกไปที่
บอกชาวบ้าน บอกถามชาวบ้านบอกปลาทอดคะน้า
ปลาทอดคะน้า จำง่ายนะ
คนมาได้เลยนะครับ
โอ้โหปลาทอดคะน้าเล่นเอาขาโหดที่อึ้งไปเลยครับ <laughs> จากลาทอสคานาไงมันกลายมาเป็นปลาทอดคะน้าแบบนี้ล่ะครับแนะนำกรรมการกันก่อนแล้วกันครับเริ่มที่เทพประจำรายการเช่นเคยครับยิ่งลงพื้นที่สัมผัส SME กันจะจะยิ่งให้แตกบ่อยขึ้นไปอีกครับสวนทางกับอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยไม่รู้ว่าความสวยงามแบบอิตาลีของลาทอสคานาจะทำให้ความโหดลดน้อยลงหรือไม่และกรรมการท่านสุดท้ายคุณวีรวัฒน์องค์วาสิทธิ์ประธานกรรมการบริหารวิรันดารีสอร์ทแอนด์สปามาดูกันครับว่าลาทอสคานาจะฝ่าด่านกรรมการทั้ง3ได้หรือไม่
อีกหนึ่งท่านเดินทางท่องเที่ยวไปที่ต่างๆทั่วโลกก็จะมาตรวจเข้มเหมือนกันนะครับคุณเอสวรฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
และทุกครั้งนะฮะเราจะมีคนรุ่นใหม่ที่ศึกษาในเรื่องราวของธุรกิจการตลาดต่างๆเนี่ยวันนี้มีนักศึกษานะครับจากสาขาการตลาดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงด้วยนะครับยินดีต้อนรับครับ
ครับสวัสดีครับ
มีคู่มือเริ่มต้นธุรกิจ SME จากเครือธนาคารกสิกรไทยมอบให้ทุกท่านนะฮะคนละหนึ่งเล่มด้วยครับ ยกขึ้นมานี่ตรวจสอบว่าคนละเล่มนะไม่ใช่คนละ8เล่ม อ่ะมาพูดคุยไปทีละเรื่องทีละราวเลยเราจะเริ่มยังไงฮะมาคุณเอก มันเริ่มต้นกันยังไงเกิดอะไรขึ้นยังไง
เริ่มต้นจากจริงๆ ผมมีความฝันผมเป็นคนชอบเที่ยว
ครับ
แล้วก็ผมมีความฝันว่าวันหนึ่งผมจะทำรีสอร์ท
ครับ
นะครับ2 ปีที่แล้วผมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่สวนผึ้งก็ติดใจบรรยากาศครับคุณมายาลองดูขุนเขาสิครับมันสวยงามมากใช่
มันสวยสิใช่ใช่ใช่มันล้อมรอบอย่างนี้เลยเนี่ย
พอผมเห็นที่แปลงนี้ผมก็ตัดสินใจว่าโอเควันนี้แหละที่ผมจะเริ่มทำรีสอร์ท
ครับ
แล้วผมก็นั่งมองที่แล้วผมก็นึกถึงว่าเอ๊ะตรงนี้มันเหมือนที่ไหนที่ผมเคยเห็น ที่นี่มันเหมือนทัสคานีครับเราเลยคิดคอนเซปต์ว่าเราจะทำคอนเซปต์รีสอร์ท ชื่อลาทอสคานา
จากความประทับใจที่มีต่อเมืองทัสคานีประเทศอิตาลีได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณเอกวุฒิในการเนรมิตลาทอสคานาขึ้นมาที่เมืองไทยเราครับ เราลองมาทำความรู้จักเมืองที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณเอกวุฒิดีกว่าครับกับเมืองทัสคานีเมืองตากอากาศสุดโรแมนติกของประเทศอิตาลีครับซึ่งทัสคานีเป็นเมืองเล็กๆที่มีทัศนียภาพทางธรรมชาติอันแสนงดงามโอบล้อมด้วยภูเขาและเนินเขาน้อยใหญ่มีไร่องุ่นอันเลื่องลือชื่อและยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่สวยงามอันดับต้นๆของทวีปยุโรปอีกด้วยครับ ด้วยความสวยของเมืองทัสคานีทำให้คุณเอกวุฒิที่ครั้งหนึ่งเคยเดินทางไปเยือนเมืองทัสคานีเกิดความประทับใจเป็นอย่างมากจึงเกิดความคิดที่อยากจะสร้างรีสอร์ทให้เหมือนหมู่บ้านในเมืองทัสคานีขึ้นครับโดยจุดเด่นของสถาปัตยกรรมของทัสคานีก็คือกระเบื้องดินเผาที่ใช้ทำหลังคาเราเรียกกันว่าเทอราคอตตาและลายพื้นหินขัดอันสวยงามแบบนี้เรียกว่าเทอราโซครับและกำแพงเหลืองเปลือยๆที่ใช้เทคนิคปูนเปียกแบบนี้เรียกว่าเฟรสโกครับดังนั้นคุณเอกวุฒิจึงรวบรวมเอาจุดเด่นของทัสคานีมารวมอยู่ไว้ใน ลาทอสคาน่าครับ ประจวบเหมาะกับภูมิประเทศของหมู่บ้านผาปกอำเภอสวนผึ้งนั้น รายล้อมไปด้วยภูเขา และมีอากาศที่เย็นสบายคล้ายกับเมืองทัสคานี คุณเอกวุฒิจึงเลือกบ้านผาปกเป็นทำเลในการสร้างรีสอร์ทลาทอสคาน่าขึ้นครับ <laughs> จะว่าไปแล้ว ผมว่าไปเที่ยวลาทอสคาน่าก็เหมือนกับไปเที่ยวทัสคานีที่ประเทศอิตาลีเลยล่ะครับ
ทัสคานี
ครับ
มันก็จะเป็นเนินหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นบ้านนะครับอยู่ในหุบเขา
เวลาใครที่ไป
นะครับเป็นไร่ไวน์แล้วก็มีบ้านเล็กๆเป็นฟาร์มเฮาส์
ต่างประเทศ เวลาจะเดินปุ๊บเนี่ยมันจะมีเนิน
ใช่แล้วก็มีต้นสนใช่ครับ
ว่า มีบันไดเล็กๆสลับไปมา
เราก็นำมาปรับแต่งกับ landscape เราก็จะทำเป็นเนินเขานะครับแล้วบ้านเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในเนิน
ที่บอกได้ไหมว่ามันเยอะมากน้อย
ที่เนี่ยทั้งหมดมี10ไร่ครับ
10 ไร่ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ
ครับใช่แล้วก็มีบ้านเป็นบ้านทั้งหมดมี12ตึก19ห้องทุกหลังเนี่ยเราตกแต่งไม่เหมือนกันเลย
19 ห้อง ข้างใน interior ไม่เหมือนกันเลย
ข้างใน interior ไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถทำได้เพราะเราเป็นรีสอร์ทขนาดเล็ก
โอ้ครับผม
โอ้โห 19 ห้องไม่เหมือนกันเลยครับ เรียกได้ว่าลาทอสคาน่านี่เน้นการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งเพื่อดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี
เดี๋ยวต้องไปดูกันหน่อยละ
ใช่ต้องไปดูครับแล้วก็เราจะเน้นปาร์ตี้บาร์บีคิว rooftop ปาร์ตี้บาร์บีคิวบนหลังคา
อ๋อผมเห็นในแต่ละห้องมันมีชั้นหลังคาด้วยนะ
ใช่ครับเราจะมีส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยจะมี rooftop จะขึ้นไปปิ้งบาร์บีคิวอยู่ข้างบน
ต่างคนก็ต่างปิ้งกันไป
ใช่เดี๋ยวลองไปชมบ้านเรา
โอ้โห ด้านหน้านี่เป็นอะไรฮะส่วน
ด้านหน้านี่เป็นล็อบบี้ครับข้างล่างเป็นล็อบบี้ใช่แล้วข้างบนเนี่ยครับเราทำเป็นร้านอาหารสำหรับ60ที่นั่งพร้อมที่พักสัมมนา
ล็อบบี้ต้อนรับ โอ้โห แม่แล้วด้านหลังก็เป็นขุนเขากับเป็น
นะครับ ใช่ครับ
รีสอร์ทในแต่ละห้องต่างๆที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
เอาละครับ ได้เวลาลงพื้นที่ดูห้องพักกันแล้วล่ะครับ แต่อาคารที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือ ส่วนหน้าที่เป็นล็อบบี้และเป็นห้องอาหารครับ พอลงถ่ายทำนอกสถานที่กรรมการของเราก็ต้องตรวจตากันละเอียดยิบเลยละครับ และห้องพักแรกที่ไปเยี่ยมชมในวันนี้ก็คือ ห้องอาร์ติสตาห้องพักที่ใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดของที่นี่ครับ ซึ่งจุดเด่นของห้องอาร์ติสตานี้ก็คือการนำภาพเขียนสีต่างๆ มาใช้ในการตกแต่งห้องที่ให้อารมณ์เหมือนกับศิลปินอยู่อาศัยนั่นเองครับ
โอ้โหไอ้เก้าอี้ตัวนี้สวยงามมาก
ครับนี่ทำเองหมดครับแล้วก็ ผมอยากให้อาจารย์มาดูว่า
มันได้ความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น
ใช่
นะฮะยังไง
ใช่ ไม่ได้นำเข้าครับอันนี้ชาวบ้านทำเอง
ที่นี่ท้องถิ่นที่นี่
ใช่
กะเหรี่ยง
ที่ กะเหรี่ยงอาจารย์จะพูดว่ากะเหรี่ยงจริงๆเราเป็นคนไทยภูเขา
อ๋อแล้วก็
ใช้คำว่าเราแล้ว
ใช่
เป็นกะเหรี่ยงด้วยเหรอ
ผมไม่ได้เป็นครับแต่ผม โอนสัญชาติโอนสำมะโนครัวมาอยู่ที่นี่แล้ว
แปลว่าไงกี่เพลาแล้วเนี่ยที่เนี่ย
ที่นี่เราเปิดมา10 เดือนครับ
10ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปี
นี่คุณไม่ถึงปีนี่คุณแบบเขา
ผมย้ายมาอยู่ที่นี่เลย
ย้ายมานี่เลย
ใช่
โอ้โหถึงกับลงทุนย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่นี่เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมท่าทางพี่แกจะชอบและหลงไหลในความสวยงามของอำเภอสวนผึ้งเป็นอย่างมากเลยครับเนี่ย
เอาละเอาละ
โต๊ะที่อาจารย์เห็นเนี่ย
ครับผม
ลุงปุ๊เป็นคนทำครับช่างไม้ประจำหมู่บ้าน
อ๋อเป็นคนท้องถิ่นที่นี่
โคมไฟเนี่ย
คงไฟ
เราทำเอง
โอ
นะครับพื้นหมอนปลอกหมอนน้องรัดเป็นคนเย็บ
้ เอาวัสดุท้องถิ่นมาเอาผู้คนท้องถิ่นมาทำหมดเลย
ผ้าม่าน ถูก แล้วที่สำคัญที่สุดคือก้อนอิฐเนี่ยครับอาจารย์
ครับ
เราทำของเราเองครับ
อิฐไหนฮะอิฐไหนนี่เหรอฮะ
ทั้งหมดครับ200,000 ก้อนในโครงการนี้เราผลิตของเราเอง
เอ้ยไม่ได้เอามาจากอิตาลีเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับเราทำของเราเองเลยครับ
โอ้โห
เราทำจากดินที่มีอยู่ที่นี่เองครับ
มันคือดิน
ใช่มันคือดิน
โอ้โห แม้แต่ก้อนอิฐก็ยังทำเองเลยล่ะครับ และที่สำคัญเป็นก้อนอิฐที่ทำมาจากดินในพื้นที่อีกด้วย นอกจากนี้ในการสร้างลาทอสคาน่าขึ้นมานั้น ยังช่วยสร้างงานให้กับชาวบ้านให้มีรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
เซน
ทำไมต้องทำเองทำไมไม่ซื้อเขา
เพราะว่าถ้าซื้อเขาก้อนละ10 บาทอาจารย์ผมทำเอง2.50 บาท
อ๋อนี่คือต้นทุนลดต้นทุน
ชาวบ้านเนี่ย ถูกแล้วชาวบ้านเนี่ยเขามีงานทำ25 คนผมประหยัดเงินไป2 ล้านชาวบ้านได้เงินไป500,000
ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่อง
ถูกต้อง
แม่นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว ยังเป็นการบริหารต้นทุนในการผลิตอีกด้วยครับ
ประตูเนี่ยเราทำสี12 ครั้งนะคุณปัญญาไม่ใช่ว่าทำให้มันเก่าใช่เพราะว่าจะต้องทำสีทาสีแล้วก็ขัดออก
นี่ 12 ครั้ง 12 ขั้นตอน โอ้โห
แล้วก็เอาหมึกย้อมแล้วขัดออกไม่งั้นมันไม่เก่าคุณปัญญาเปิดมาคนถามผมว่ารีสอร์ทผมเปิดมา20 ปีหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
มันขลังมากตรงที่ว่ามันดูเก่าแต่
เดี๋ยวคุณทำไมรู้เรื่องช่างเยอะเหลือเกินนะ
เพราะว่าจริงๆผมทำเกี่ยวกับ Research Development
โอ้
ผมรู้ว่าผมทำบ้านเนี่ยผมต้องมั่นใจว่าบ้านผมเนี่ยต้องมีความแตกต่าง หนึ่งอย่างที่สองต้องยากกับการก๊อปปี้นะครับใครจะก๊อปปี้ผมก๊อปปี้ลาทอสคาน่าเหนื่อยครับต้องมายืนอย่างผม8 เดือนบ้านเราเนี่ยสร้างไม่ตรงเราจะสร้างเบี้ยวๆเพราะเราใช้ชาวบ้านสร้าง
เป็นเสน่ห์แห่งความเป็นธรรมชาติ
นะครับแล้วต้นทุนเรื่องสำคัญที่สุดคือต้นทุนของลาทอสคาน่าเนี่ยต่ำกว่าที่คุณปัญญาไปสร้างเอง3 เท่า
เรียกได้ว่าจุดเด่นของลาทอสคาน่านี่เจ๋งจริงๆครับ เพราะนอกจากจะเป็นรีสอร์ทที่โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความแตกต่างแล้ว ยังมีวิธีการบริหารต้นทุนการก่อสร้างที่ถูกอีกด้วยครับ ใครจะเอาไอเดียการบริหารแบบนี้ไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อครับ
แล้วอย่างนี้ใครเป็นคนกำหนดไอตัวกลยุทธ์ต่างๆแล้วก็ในการคุมการก่อสร้างการออกแบบทั้งหมด
ผมคุมคนเดียว
อ้าวไม่ใช่ลุงปู้เหรอ
ไม่ใช่ครับลุงปู้ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ลุงไลทำปูน
ลุงไร ลุงเลือด
ลุงเลื่อนไม่มีครับอาจารย์พูดเอง
เสน่ห์ดิบๆโอ้นี่ตู้เสื้อผ้า
ครับนี่ตู้เสื้อผ้าอันนี้ลุงกลิ้งเป็นคนทำครับ
อ๋อ ลงกลิ้ง
ลองมองไปดีๆทั้งโครงการเนี่ยเราไม่มีเฟอร์นิเจอร์ built-in เพราะเราต้องการลดต้นทุน แล้วเราต้องการให้มันซ่อมแซมง่าย
แล้วนี่เวลาทำตู้ไม่ต้องมีตู้ด้านหลังนะเปลืองด้วยนะเอาผนังเขาเลย
ในอนาคต maintenance นะ ใช่เปลืองครับใช่ ใช่ครับ
สวยงาม
จากนั้นเราลองมาดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่าครับ ว่าห้องน้ำที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นอย่างไร แต่ผมว่าแม่มันน่านอนจริงๆครับเนี่ย
แล้วก็มีอ่างเนี่ยครับอาจารย์อันนี้อยากให้ดูอันนี้เป็นอ่างน้ำแบบอิตาเลียนครับ
จะลงไปจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เรา
อ่างน้ำนี่ทำเองด้วยไหม
อาจารย์
ขึ้นยากมากเลยเนี่ย
อ่างน้ำที่เรานำเข้าครับแต่ว่า
ใช่เวลาเราลงไปปุ๊บเนี่ยจะขึ้นมาลำบากนะ
ผมบอกว่าไม่ผมอะยังลงได้เลยอาจารย์อ่างน้ำอิตาเลียนเนี่ยเขาจะ
เหรอขึ้นได้ไหม ลุงเลื่อนลุงไรต้องมาดึงขึ้นไหม
ไม่ต้องขึ้นเองได้
มีนะ
อาจารย์รู้ไหมว่าที่เนี่ยแตกต่างกับที่อื่นเราเอาน้ำจากน้ำตกมาให้อาจารย์ครับ
โอ้โห ใช้น้ำจากน้ำตกแทนการใช้น้ำประปาครับ ว่าแต่มันจะสะอาดพอไหมครับพี่
คุณขนมาได้เหรอ
ไม่ใช่อาจารย์ฟังดีๆไม่ผมใช้น้ำของชุมชน
ผิดกฎหมายเปล่า อ่า
น้ำตกเนี่ยกลางคืนไม่มีใครใช้
คุณก็ไปลักน้ำมา
ไม่ได้ลักน้ำผมเป็นสมาชิกคนหนึ่งในหมู่บ้านผมขึ้นไปทำเขื่อนกับชาวบ้าน
แต่คุณ <coughs> ทำธุรกิจนี่ชาวบ้านเขาไม่ทำธุรกิจ
ไม่เกี่ยวอาจารย์น้ำตกอ่ะ
คงต้องจัดกับในเชิงของภาษี
มา
เขาเก็บส้วมละ50 บาทครับที่เนี้ย
แล้วที่อื่นนะฮะ รีสอร์ทอื่นแถวนี้
รีสอร์ททั่วไป
รีสอร์ทอื่นแล้วแต่ครับบางคนก็จะเอาน้ำจากลำธารบางคนก็จะเอาน้ำบาดาล
โอ้นี่ได้กลิ่นธรรมชาติมากเลยเนี่ย
แต่ได้กลิ่น น้ำไม่สะอาดนะ
น้ำไม่สะอาดเหรออาจารย์เหมือนกัน
ไม่แต่แบบมันอยู่ในนี้มันน่าจะมีอะไรที่มัน clean น่ะ
ใสกว่านี้
มันน่าจะ clean น่ะ
ลูกค้าปกติเขารู้ไหมฮะว่าแต่ละ
รู้ครับเพราะว่าตอนแรกเรามีปัญหามากเขาบอกว่าเฮ้ยน้ำทำไมน้ำคุณเหลือง
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีปัญหาแล้วเพราะเรามีจดหมายเขียนไว้ที่หัวเตียงว่า
อืม
เราใช้น้ำ จากน้ำตกหลังจากนั้นก็คือไม่มีปัญหาครับทุกคนก็รู้ว่านี่มันน้ำตก
แล้ว น้ำดื่มน้ำใช้
ก็ใช้น้ำนี่แหละ
น้ำดื่มแล้วไม่ใช่ครับน้ำดื่มเราใช้น้ำขวด
<laughs> วันนี้ขาโหดแกอารมณ์ดีครับถือเป็นขาโหดมันฮาจริงๆครับแต่ที่พิเศษสุดสำหรับห้องพักแต่ละห้องในลาทอสคาน่าก็คือจะมีดาดฟ้าไว้ให้ชมวิวทุกหลังเลยล่ะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันสักหน่อยดีกว่าครับ
ตอนเย็นนี่กี่องศาฮะวันนี้
วันนี้ตอนเย็นเมื่อคืนประมาณ27ครับ แต่ว่าปกติเมื่ออาทิตย์ที่แล้วประมาณ 25หน้าหนาวที่นี่ตั้งแต่พฤศจิกาถึงกุมภาครับ4
ให้ได้เห็นวิวครับท่านผู้ชม
เดือน
ไอ้เหงื่อแตกนี่ร้อนหรือเพราะอะไร
ไม่ใช่ครับ
ว่า
เหงื่อแตก
แตกมานานแล้วนะเนี่ย
ผมว่าเหงื่อแตกว่าผมกลัวอาจารย์
<laughs> ขึ้นชื่อว่าขาโหดใครก็กลัวทั้งนั้นแหละครับแล้วดูนั่งซะชิวซะจริงนะอาจารย์ หลังจากดูห้องอาร์ติสต้าอันสวยสดงดงามกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีก18ห้องที่เหลือกันครับ โดยลาทอสคาน่านั้นจะแบ่งห้องพักออกเป็น5สไตล์ด้วยกันดังต่อไปนี้ เริ่มจากห้องพักสไตล์จากุซี่สวีทซึ่งมีอยู่2หลัง2ห้องครับคืออาร์ติสต้าที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่แต่ลืมบอกไปครับว่าห้องนี้มีอ่างจากุซี่กลางแจ้งไว้ให้ด้วย และ Fattoria บ้านฟาร์มที่แสนอบอุ่นเติมแต่งด้วยต้นไม้สลับกับเนินดินที่มีดอกไม้สีม่วงและขาวปกคลุมไปทั่วผ่อนคลายความตึงเครียดได้ดีแบบสุดๆครับ และมีห้องสไตล์เพนท์เฮาส์สวีทอยู่อีกหนึ่งหลังประกอบด้วย2ห้องคือกิลห้องพักที่เพิ่มความน่าสนใจโดยนำเศษผ้าชิ้นเล็กๆมาต่อกันจนกลายเป็นของตกแต่งห้องที่น่ารัก โครเชต์ห้องพักที่ถักทอด้วยโครเชต์สีขาวบริสุทธิ์จนติดใจใครต่อใครมากมายแต่ที่พิเศษสุดสำหรับห้องเพนท์เฮาส์สวีทนี่ก็คือมีอ่างอาบน้ำแบบ Roman bath อ่างอาบน้ำกลางแจ้งที่โรแมนติกสุดๆอาบไปนอนดูดาวไปด้วยก็ได้ครับ ห้องแบบฮันนีมูนสวีทมี2หลังคือฟิโอเล่และวีโนซึ่งเป็นบ้านหลังเดียวแยกตัวออกไปเพื่อความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆไปเลยครับ ห้องแบบ Party Suite ประกอบด้วยบ้าน3หลังที่แต่ละหลังมีให้พักถึง3ห้องด้วยกันครับ นั่นก็คือเซรามิก้า เวกจี และซิทรัส เรียกได้ว่า Party Suite นี้เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ที่มากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ และห้องสไตล์สุดท้ายก็คือ Spa Suite มี 4 ห้องด้วยกันครับ นั่นก็คือมูลาโน เซนโพเอตาและเบเกอรี่ที่ทั้งหมดโดดเด่นด้วยอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่นั่นเองครับ เรียกได้ว่าการตกแต่งห้องของลาทอสคาน่านี้มีสไตล์ที่แตกต่างกันในแต่ละหลังเพื่อสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งรีสอร์ทอื่นๆได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันต่อครับว่าลาทอสคาน่าจะมีทีเด็ดอะไรมาโชว์เราอีก
จะเห็นว่าบ้านที่อาจารย์เห็นเมื่อกี้บ้านเราไม่มีเสาเลยนะครับ
อารมณ์ที่อยากจะ รูดเสาแล้วทำยังไง
ไม่มีเสาอาจารย์ต้องกลับไปรูดที่กรุงเทพครับ
อย่างเงี้ยเห็นเสาแล้ว
อาจารย์เดี๋ยวผมลืม
นั่นแหละวัตถุประสงค์ผม
อาจารย์ กลยุทธ์ข้อที่หนึ่งครับอาจารย์อยากให้มีฝรั่งมาเที่ยวกับเรา
มีฝรั่งเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับที่นี่
นี่มันร้องเลยแย่ แม่ยังบอกว่าแย่เลย
ช่วง Green Business by K-Tip การปลูกต้นไม้ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยรักษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ แต่บางครั้งการปลูกต้นไม้ก็มีวิธีที่ยุ่งยากพอสมควร และนี่คือก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์ที่จะช่วยให้การปลูกต้นไม้กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น เพราะไม่ต้องใส่ปุ๋ยหรือว่าพรวนดิน และใช้พื้นที่น้อยอีกด้วยครับ
เราทำธุรกิจนี้เพราะเราต้องแก้ปัญหาการปลูกต้นไม้ ซึ่งเราพบปัญหาการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเป็นการทำงานที่ยุ่งยาก แล้วก็คิดว่าจะหาวิธีทำงานที่ง่าย แล้วก็ทำก้อนเพาะปลูกขึ้นทำให้มันสามารถปลูกพืชได้ทุกชนิดถูกได้ทุกวิธีจะเป็นเพาะเมล็ดปักชำย้ายต้นไม้มาลงปลูก ปลูกได้หลายวิธีจะเป็นแขวนจะเป็นแช่น้ำจะเป็นทำอะไรทำได้ทั้งหมดแล้วครับธุรกิจนี้ช่วยลดโลกร้อนได้หลายเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งวัตถุดิบที่ใช้เป็นวัสดุเหลือใช้ อันนั้นก็ช่วยลดไปนิดหนึ่งอันที่สองเมื่อใช้สิ้นสุดไปแล้ว มันเป็นปุ๋ยไม่มีภาวะขยะเลย การปลูกต้นไม้ทุกวันนี้ไม่ใช่ปัญหาที่ยุ่งยากลำบากอีกแล้ว เราสามารถใช้วิธีการได้หลายวิธี การใช้ก้อนเพาะปลูกก็เป็นวิธีการวิธีหนึ่งที่ช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้
และนี่ก็คือแนวคิด Green Business ของคุณอรชุน แก้วกังวาน เจ้าของธุรกิจก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์ครับ